กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ก็2ชิ้นที่เราได้มาเลยนะคะ ก็จะเป็นน้องโดมแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นน้องบ้านเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็ในส่วนของน้องโดมเนี่ยก็จะเอาต้นเล็กๆใส่ไว้ข้างใน
Rookie P How to.
มาค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มประกอบกันเลยนะคะ จะได้ทดลองเอาตัว ต้นไม้มาใส่ดูเนาะ ทุกคนเราแกะออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราดูคู่มือก่อน น่าจะมียาก นี่ไงเขาก็มี คือชอบ Ikea อย่างหนึ่งเขาก็จะมีคู่มือบอกแล้วก็แบบทำตามง่ายนะคะ ขั้นตอนที่1เลยเขาก็บอกว่าให้ลอกสติกเกอร์จากไอตัว มุมด้านหน้าออกก่อนนะคะ อันที่2ก็คือลอกสติกเกอร์ด้านข้างออกนะคะ แล้วค่อยประกอบนะ มาเดี๋ยวเรามาลอกสติกเกอร์กันเลยนะคะ เป็นงานที่ค่อนข้างยากนิดหนึ่ง แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มต้นนะคะ ขั้นตอนที่3เขาบอกว่าให้เอาตัวด้านหน้ากับด้านหลังอันนี้คือมา ประกอบก่อนนะคะ ซึ่งวางไปแบบนี้เลย เมื่อกี้เพนแกะแล้วก็คือแกะพลาสติกอะหุ้มอะแกะไปเลย แล้วก็ลายนิ้วมือมันก็ติดไปบนอีตัวกระจกนี้ทีนะ เดี๋ยวเขาไปเช็ดเอา สองอันนี้นะ ประกอบอย่างนี้เสร็จแล้วก็เขาจะมีเหล็กดามแบบนี้นะคะ ให้เอาใส่ไว้ข้างใน นี่ มันก็จะประคองทรงให้เขาพออยู่ นะคะ หลุดอ่ะทุกคนแป๊บหนึ่งเราโยกเขา โอ้ยฝนตกพอดีเลย อาจจะมีเสียงฝนบ้างเบาๆนะทุกคนนะ พอเราได้เป็นทรงบ้านแบบนี้แล้วใช่ปะ แน่ผนังบ้านเริ่มมาแล้วนะ ทำไมอันนี้มันดูดิดๆต่อไปก็คือ ให้เอาโครงด้านข้างกับด้านบนมาประกอบแล้วก็จะมีสลักนะ เราก็มาเลยเริ่มสักหนึ่งข้างเราขอยืนนะทุกคนอาจจะ เห็นหัวเราขาดออกไป ใส่แบบนี้นะทุกคน ลงไป แป๊บหนึ่งนะคะ มองไม่เห็น เดี๋ยวนะ เอาใหม่ เอาใหม่ เหมือนไอ้เหล็กอันเนี้ยมันพร้อม มันแบบสดิ้งสดิ้งอะ อันเนี้ยคือจริงๆให้ลูกชายมาช่วยประกอบก็ได้นะ แต่อยากจะลองประกอบเองคนเดียวดู เผื่อว่าใครอยู่บ้านคนเดียวแล้วจะต้องประกอบไอ้ตัวชิ้นนี้ก็จะได้แบบดูไปด้วยกันว่า เฮ้ยมันได้ไหม มันทุลักทุเลไหม แต่ก็ส่วนใหญ่เพนก็จะเป็นคนทำไอ้พวกอะไรอย่างเงี้ยคนเดียวแล้วนะ ก็เลยจะ โอ๊ยโอ๊ยหนีบเนื้อหนีบเนื้อแม่ ก็เลยจะชอบทำอะไรคนเดียวมากกว่าไง ถ้าอะไรมันไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยก็ค่อยขอความช่วยเหลือลูกชายกับ คุณแฟนนะคะ อ๋อโอเคนี่ไงมันจะมี ร่องให้ลงอยู่ ซึ่งเราต้องค่อยๆดันเขาลงไป อ่ะ อึ๊บ เหมือนมันขัดขัดนิดนึงนะ อ่ะ เราก็ค่อยๆเสียบนางลง คือถ้าประคองฝั่งนี้ได้อะเพนว่าเดี๋ยว เอาแม่ เนี่ยไอตัว เพนรู้สึกว่าไอตัวกลางเนี่ยขอมันน่าจะยาวกว่านี้ อ๋อ แต่ถ้ายาวกว่ามันก็จะทะลุลงมาเห็น อ่ะ เดี๋ยวเราใส่อันนี้ให้มันแบบ จับอีกทีนึง อ่ะแม่ หลุดออกมาเลยแม่ ได้ ฉันต้องทำได้ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ หลุดออกไปแล้วอะหลุดออกไปแล้วอะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่นะคะ แบบนี้ และใส่คานตรงกลางไป เพื่อเป็นการ ฉุดรั้งทั้งสองตัวนี้ไว้ด้วยกันนะ แล้วเราก็จะเริ่ม ใส่น้องคนนี้ลงไป น้องผนังข้างบ้านลงไป อย่างแผ่วเบา <laughs> อย่างแผ่วเบา อ่ะ จริงๆต้องเหมือนแบบค่อยๆใส่ลงไปให้แบบพร้อมๆกันอะ เพราะว่าไม่งั้นอะ มันจะ เหมือนมันจะโยกฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปนะคะ แล้วเพนก็จะพยายามจับทั้งสองฝั่งแล้วค่อยๆยัดลงไป ให้มันค่อยๆเข้า ตอนนี้อีตัวคานนี้หลุดออกมาแล้วนะ อ่ะ ใส่ให้มันประคองไปก่อน พยุงไปก่อน คือถ้าใส่อีแผ่นแรกนี้ได้อะ ไอ้ที่เหลือมันก็จะเริ่มเป็นทรงละ เพนว่ามันยาก มันจะแบบนิดนึงอะ ตอนที่ใส่อันแรกนี่แหละ ในที่สุดสุดสุด เราก็เหมือนจะได้แล้วเปล่าวะ อ่ะ เบี้ยว เบี้ยว กดทางซ้ายลงก่อนนะ โอเค เริ่มจะได้แล้วว่ะทุกคน มันใกล้แล้วนะคะ มันใกล้แล้ว ที่เหลือก็เดี๋ยวดันให้ลงล็อกข้างล่างนะ ใกล้แล้วทุกคน อุ๊ย อุ๊ย เสร็จแล้วจ้ะหนึ่งฝั่ง นี่ไงนางก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นนะทุกคน คราวนี้ก็เดี๋ยวใส่อีกฝั่งหนึ่งก็คือเสร็จละ เล่นเอาเหงื่อออกเหมือนกันนะเนี่ย ตัวนั้น ตัวล็อกลงสองฝั่งเรียบร้อยนะคะ เอ๊ะ แต่เหมือนตัวกลางนี้จะ ดิ้งดิ้งนิดนึง แบบหนึ่ง โอเค เห็นจะใส่อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะ เนี่ย คราวนี้ฝั่งเนี้ยเริ่มง่ายขึ้นเลยอะ เราก็ประคองกระจกทั้งสองฝั่งนะ ฝั่งหน้าฝั่งหลังอะ ค่อยๆให้เขาอะ ลงล็อกเข้าไป เหมือนดันเข้ามานิดนึงอะค่ะ ไม่งั้นมันเหมือนมันจะอ้าออกนิดนึง เพราะว่าเหมือนตัวอันเนี้ยมันจะแบบ เข้ามาอยู่ในฐาน มันก็จะแบบ บางทีมันจะชอบแบบอ้าออกไปนิดนึง อันนี้ดันมาใกล้จะสุดแล้วนะ เราก็กดลงไป ให้เขาเข้าล็อกข้างล่าง เข้าล็อกไปแล้ว ฝั่งนี้ก็ ลงไปซักดีๆ นี่เรียบร้อยทุกคน ในที่สุดฉันก็ทำสำเร็จ นี่ บ้านน้อยของเรานะคะ เอาไว้อบลูกๆนะคะ นี่เลย เอ๊ะ ทำไมมันดูเบี้ยวๆ อ่ะ เรียบร้อยทุกคนเราได้บ้านแล้วอะ น่ารักมากเลยทุกคน อันนี้จริงๆอยากได้มานานละ ตอนแรกอยากได้เอามาปลูกเป็นพวก เทอราเรียมนะ พวกสวนในขวดอะไรอย่างเงี้ย ก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะปลูกในนี้ แต่คิดไม่ออกว่าจะต้องเอาถาดอะไรมาลองในเนี้ยก่อนที่แบบไม่ให้ดินมันเลอะเทอะไอตัวฐานนี้ไปนะ หรือบางคนเขาก็ปลูกลงไปในนี้เลยหรือยังไง ถ้าใครแบบเคยทำหรือ ไปเห็นที่ไหนมาก็มาบอกกันได้นะ เพราะว่า ถ้าแบบ ตรงข้างบ้านที่ถ้าสร้างเสร็จอ่ะ ก็อยากจะมีอันแบบคืออยากได้เป็นเทอราเรียมสักอันหนึ่งที่แบบว่า ไม่จัดเองนะ <laughs> เพราะจัดเองอาจจะไม่สวย อาจจะแบบ ไปให้ที่ร้านจัดให้สักอันนึงหรือหาอันที่ร้านเขาจัดแล้วแล้วถูกใจอ่ะ เอามาติดในบ้านไว้สักอันหนึ่งนะคะ เพราะว่างานเทอราเรียมเนี่ยก็ชอบมานานแล้วนะคะ แล้วก็ คิดหลายครั้งแล้วว่าอยากจะเอามานั่งจัดนั่งทำให้ทุกคนแบบดูกัน อีกสายหนึ่งอะไรเงี้ยนะแต่ยังไม่มีโอกาสนะคะเดี๋ยวรอข้างบ้านเสร็จว่าจะ เอามาลองเล่นลองทำดูบ้างนะคะเผื่อเอาแจกเพื่อนเป็นของขวัญอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็อยากได้สวยๆสักอันนึงเพราะฝีมือเราอาจจะไม่ได้สวยอะแต่เราอยากได้แบบดีๆสักอันนึงแต่เรายังไม่มีคอนเซปต์นะว่าจะต้องเป็นป่าเป็นต้นไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีคอนเซปต์นะคะเดี๋ยวคงค่อยๆดูไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะแต่อันนี้เราก็เสร็จแล้วทุกคน เปิดอย่างนี้ชวิง นี่ มันลงมาได้ถึงข้างๆเลยนะมันพับแบบสุดเลยนะคะ แล้วก็สามารถเอาต้นไม้ใส่ได้ เรียบร้อยแล้วค่ะและเดี๋ยว คลิปนี้ก็คือค่อนข้างยาวละเดี๋ยวคลิปถัดไปดีกว่าจะไปหา ต้นไม้นะคะเอามาใส่ลงในนี้นะคะเพราะว่า เมื่อกี้ที่เราให้ดูคลิปไปตอนข้างก่อนหน้านี้เนาะที่จะมีแบบเป็นชั้นวางในนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเพ้นขอไปคัดเลือกต้นไม้ก่อนว่าจะเอาต้นไหนมาใส่ในตู้อบบ้างหรือจะมาใส่ในน้องโดมทองบ้างนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อย ทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะเป็นเลือกต้นไม้แล้วก็เอามาลองวางดูในนี้นะคะเพราะว่า อยากจะได้เครื่องพ่นอะไรนะแบบความชื้นอะพ่นไอ้น้ำอะเล็กๆหาเล็กๆมาวางในนี้ด้วยเผื่อจะแบบทำเป็นอบเป็นอะไรอย่างเงี้ยแลดๆไปนะคะทุกคนงั้นเดี๋ยวขอทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคลิปนี้จะได้ไม่ยาวเกินไปขอบพระคุณทุกคนนะคะที่วันนี้นะคะไปซื้อของด้วยกันนะพาไปดูซื้อนู่นนี่นั่นด้วยกันนะคะส่วนน้องโดมใหญ่นะคะเดี๋ยวจะไปตามที่ Ikea บางใหญ่ นะคะเดี๋ยวถ้าวันไหนได้ไปอ่ะภายในสักอาทิตย์หนึ่งถ้าได้ไปอีกนะ เดี๋ยวจะ ไปซื้อเหมือนกันแต่ถ้าไม่ได้ไปจริงๆเดี๋ยวคงสั่งซื้อในโซลเอาให้เขาส่งบ้านเนาะแต่อย่างว่าเราใจร้อนนะเราคงแบบขับรถไปแล้วไปซื้อแหละอะไรอย่างเงี้ย งั้นไปแล้วนะคลิปนี้นะบ๊ายบายค่ะทุกคนขอบคุณนะคะที่ติดตามชมนะยังไงอะถ้าชอบคลิปนี้นะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแชร์หน้า Facebook ตัวเองก็ได้อะไรก็ได้ ขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยค่ะบ๊ายบาย
ติดตามเพจและ Instagram ได้ที่ Rookie P56 และอย่าลืม Subscribe Rookie P Channel กันด้วยนะคะ สั่นกระดิ่งด้วยนะ อย่าลืม